สวัสดีค่ะทุกคนมีสุขฟาร์มนะคะ วันนี้ มาจะ พาทุกคนมาดูผักแล้วก็ ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวมาจะดู มาจะพาทุกคนมาดูวิธีของมันว่ามาทำอย่างไรนะคะ เราถึงจะมีผักออกทุกอาทิตย์นะคะ อันนี้อีกหนึ่งอาทิตย์นะคะ ก็ เราก็จะเก็บได้แล้วนะคะ เราก็ต้องมี ต้นกล้านะคะที่พร้อมที่จะมาลงนะคะ อีกหนึ่งอาทิตย์เมื่อเราเอาผักออกกล่องตรงนี้ก็จะว่าง เดี๋ยวเราจะไปดูกันค่ะ นี่ค่ะ พอกล่องที่เราออกว่างนะคะ มันก็จะมีต้นกล้านี่เห็นไหมคะ ที่เราอนุบาลไว้นะคะ ก็พร้อมที่จะนำไปใส่กล่องปลูกจริงได้เลยแบบนี้นะคะ แล้วพอเราเอาต้นกล้าที่เราอนุบาลเนี่ยไปใส่ในกล่องปลูกจริง กล่องตรงนี้จะว่างใช่ไหมคะ เราก็นี่ ต้นกล้าชุดนี้นะคะ ก็จะนำมาลงในกล่องอนุบาลแบบนี้ค่ะทุกคน นี่เราก็จะวนไปแบบนี้นะคะ การที่เราจะมีผักทุกอาทิตย์ เราก็ต้องกล้าผักทุกอาทิตย์เช่นกันนะคะ พอ เอาต้นกล้านี้มาลงในกล่องอนุบาล เราก็ ไปกล้าเขาเรียกว่าอะไร ไปกล้าต้นผักนะคะ เพิ่มขึ้นนะคะ คือทุกอาทิตย์เราก็ต้องมีนะคะ ต้นกล้าใหม่ๆแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้เราน่ะ หมุนเวียนนะคะ ใช้กล่องคือกล่องจะไม่ว่างนะคะ แต่เราก็ต้องคำนวณด้วยนะคะว่า เอ๊ะ อันเนี้ยคือกล่อง อันนี้มาทำ บางกล่องก็35บางกล่องก็30นะคะ อันนี้ก็คือมือใหม่จริงๆ ถ้าเราทำแบบว่า36หรือ30นะคะ เพราะว่ากล่องปลูกเราจะเป็นแค่6นะคะ ถ้า30ก็คือกล่อง เล็กเนี่ย กล่องอนุบาลเนี่ย กล่องอนุบาล1กล่องมันก็จะใช้กล่องปลูกจริงนะคะ ถ้าเราทำ30ต้นนะคะ ถ้า30ต้น ก็จะใช้5กล่องนะคะ แต่ถ้าทำ36ก็จะใช้6กล่อง <coughs> ขออภัยด้วยค่ะ เราก็คำนวณแบบนี้นะง่ายๆนะคะ พอ เราเอากล่องที่เราอนุบาลไว้แบบนี้นะคะ ไปใส่กล่องจริง กล่องตรงนี้ก็จะว่าง เราก็นำต้นกล้าที่เราเลี้ยงไว้นะคะนำลงมาลงนะคะ มันก็จะหมุนกันแบบนี้นะคะ พอเราเอากล้าเล็กมาลง เราก็ต้องกล้า ต้นพันธุ์ใหม่ไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ เราก็จะมีผักนะคะ ออกทุกวันนะคะ ออกทุกวัน ออกทุกอาทิตย์นะคะ ตามที่เราตั้งใจไว้นะคะ นี่นะคะ ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะคะ ตอนนี้มันก็ เพิ่งเริ่มนะคะ แต่ว่าก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเรื่อยๆนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้นะคะ เพื่อนๆท่านไหนที่อยากลองปลูกก็สามารถลองดูได้นะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบายนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ